สวัสดีค่ะ บ่ายนี้นะคะ พามาชมว่านสี่ทิศนะคะ เตชิกนะคะ บานวันแรกนะคะ เกสรยังไม่อ้านะคะ ยังไม่ผสมเกสรนะคะ พอดี เกสรตัวผู้นะคะ ขนฟูๆนะคะ เด็ดเกสรเขาไปผสมตัวอื่นนะคะ ขอยืมก่อน ช่อนี้มาหกดอกนะคะ นี่นะคะ ช่อนี้มาหกดอก ช่อแรกก็มาหกดอก ช่อแรกผสมไม่ติดนะคะ กล้วยเอาตัวอื่นผสม เดี๋ยวช่อนี้เราจะมาผสมตัวเขาเองนะคะ คือใช้เกสรตัวเขาเองนะคะ ตัวผู้มาผสมกับตัวเมียนะคะ ก็จะได้ลูก ลูกเขาเองนะคะ ติดไม่ติดค่อยว่ากันทีหลังนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ เกสรตัวผู้นะคะ มีอยู่หกตัวนะคะ ขนสีเหลืองๆฟูๆนะคะ ตัวเมียก็จะต่างจากพวกเลยนะคะ ตัวเมียจะเป็นสามแฉกยาวกว่าเกสรตัวผู้ออกมานะคะ เดี๋ยวเวลาบานวันที่สามนะคะ ถ้าเกสรตัวเมียชูขึ้นแบบนี้อ้าปากแล้วก็มีน้ำเมือกๆตรงปลายนะคะ ตรงสามแฉก เราสามารถผสมเกสรให้เขาได้เลยนะคะ เขาก็จะตั้งท้องนะคะ มีเมล็ดให้เรานะคะ ขยายพันธุ์ต่อนะคะ ตัวนี้นะคะมีนามว่า Tres Chic นะคะ เป็นว่านสี่ทิศฮอลแลนด์นะคะกลีบดอกสวยมากเลยนะคะ สีแดงนะคะ ตรงกลางเป็นสีขาว หัวนี้นะคะมาดกค่ะ รวมทั้งหมด สิบสอง ดอกเลยนะคะ มาสองช่อดอกนะคะ ไม่แน่แทงช่อที่สามอีกนะคะ เพราะว่าหัวสมบูรณ์นะคะ หัวเขาสะสมอาหารสมบูรณ์ เราเลี้ยงให้ปุ๋ยรดน้ำดูแลอย่างดี เขาก็จะให้ดอกเราเต็มที่นะคะ กำลังแทงช่ออีกหลายตัวเลยนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะค่ะ กล้วยก็พามาชมตัวนี้ก่อนนะคะ เตรชิก บ่ายนี้นะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าผสมเกสรติดไหมช่อนี้นะคะ ช่อแรกนะคะ เสียดายเลยนะคะ ไม่ติดสักหัว ไม่ติดสักดอกเลยนะคะ ใช้ตัวอื่นผสม อาจจะผิดพลาดอะไรสักอย่าง เดี๋ยวช่อนี้นะ ช่อที่สอง กล้วยจะใช้เกสรตัวเขาเองผสมตัวเมียนะคะ ตัวเมียตัวเขาเองไม่ข้ามสายพันธุ์นะคะค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ